อรุณสวัสดิ์ม้าเหมียว พี่ซื้อปลอกคอให้ตอนไหนก็เป็นรอยแบบนี้ตลอดเลย กี่อันก็เป็นแบบนี้แสดงว่าไปผจญภัยมาที่ไหน อรุณสวัสดิ์ม้าเหมียวให้ดูตาสิตาของหนูสีฟ้า อรุณสวัสดิ์ม้าเหมียว สวัสดีตอนเช้าม้าเหมียวน้อย อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ฟูจิ สิครับ สิครับ อรุณสวัสดิ์ดีโด อรุณสวัสดิ์ครับ ผูกไว้ก่อนเดี๋ยวไปโดนเดี๋ยวปล่อยนะเดี๋ยวปล่อยนะ อรุณสวัสดิ์ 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 pipo อรุณสวัสดิ์พี่ตอง พี่ตอง พี่ตองอรุณสวัสดิ์ อะไรเนี่ยมารอกินข้าวอีกแล้ว อรุณสวัสดิ์พี่ตอง สวัสดีก่อน อรุณสวัสดิ์ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมาค่ะ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์อาตู โอ้ยพี่ยังไม่ตื่นเลย โอ้ยอย่าบังกล้องสิ เราจะถ่ายพี่ก่อนแป๊บเดียว อรุณสวัสดิ์ ตองตอง ตื่นหรือยังอากาศเย็นสบายดีนะ
สำหรับบทลงโทษการกระทำผิดสำหรับผู้ที่มีเจตนาสร้างข่าวปลอม นายพุทธพงษ์ โนไทยสงฆ์ รองปลัดกระทรวง
จะไปดูแมวจรน้องส้มน้อง เฮ้ย มีลูกอีกยิบยัง <laughs> กลัวคน โอ้กลัว โอ้ไปนู่นละกลัวมากเลย ไปไหนแล้วอ่ะ เห็นสลิดอยู่ข้างบ้านแล้ว อรุณสวัสดิ์สลิด พี่สลิดพี่ของม้าเหมียวแต่เป็นแมวจร กลัวคน เพราะเราไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่เด็กๆเนาะ เขาก็โตมาแบบของเขา
อ่ะอ่ะ
โง่ ยานคนอยู่เด้เนาะ อันนี้พี่ผู้ซิกนะเนี่ย
ใกล้สิเศร้ายานแล้วเด้
ไกลเศร้ายานไป
ที่เฮาเอาลูกไปให้คน
ก็ดีอยู่แต่ว่ายังหน่อยก็บ่เวลามีลูกก็บ่เอาลูกหนีไปไสยังพอสิหาบ้านให้อยู่
บ่ไปเบิ่งแม่มีหมามีหยังบ่เสียงรถถอยมาแล้ว
จ้าจ้า ตามหาตามหา ตามหาเจ๊เทา เจ๊เทาอยู่ไหนอะ บ่มี ติด
จับใจงาน
สลิดสลิดสลิด สลิด โอ้ยยานยาน